สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำถุงหอมสมุนไพรนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมี ตะไคร้นะครับ ใบเตย ใบมะกรูด แล้วก็การบูร ริบบิ้นตกแต่งปากถุงนะครับ แล้วก็ถุงตาข่ายนะครับ แล้วก็เชือกสำหรับแขวน แล้วก็ภาชนะผสมนะครับ เราก็จะใส่ใบเตย ตะไคร้ แล้วก็ผิวมะกรูดนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็จะใส่การบูรผงนะครับ พอคนให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใส่ถุงนะครับ กลิ่นตอนนี้นะครับ ก็จะมีกลิ่นที่หอมของการบูรแล้วก็หอมของสมุนไพรนะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็ ทำเป็นถุงๆ นี่ครับ แล้วก็จะแขวนที่ห้อยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ตัดริบบิ้นตกแต่งนะครับ ความยาวก็พอประมาณครับ นี่นะครับก็จะได้ถุงหอมสมุนไพร เอาไว้ดับกลิ่นในห้องน้ำแล้วนะครับ ตรงก้นนี้ก็จะมีอันนี้การบูรนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับ ครับก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับขอบขอบคุณครับ